สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพวกเรากลับมาตามคำเรียกร้อง มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้พวกเราเนี่ยเล่น Roblox Prop Hunt Hide and Seek
วู้ วู้
เย้
เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ใครทำน้ำกระเด็นเนี่ยเฮ้ย โอ้ยซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราเนี่ยได้อ่านหลายคอมเมนต์มากๆเลย แล้วก็มีคนชอบการที่พวกเราเล่นซ่อนแอบ จะบอกว่า map นี้เนี่ยเขามี map ใหม่นะคะ มาให้พวกเราได้เล่นอีกตั้งหลายอันแน่
เฮ้ย
ใช
คราวที่แล้วพลาดไปได้ยังไงเนี่ยทุกคน
่ โหแค่คราวที่แล้วนี่ก็เล่นไปเยอะมากแล้วนะ
เฮ้ยด่านไหนเนี่ยมัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
พี่ว่าเป็นไร
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรอ่ะ ตัว
อ่ะ
ในทีมเรามีมินเนี่ยนด้วยเหรอ
อะไรนี่
อ้าว
เอ้า
เฮ้ย
ผมอุตส่าห์ซ่อนตัวอยู่คุณมาเตะผมทำไมเนี่ย
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า map แรกพวกเราจะเล่น map อะไร
ไปเลย
พร้อมแล้วไปเลย
Yeah
เฮ้ยมาดูมาดูมาดูโอ้
อุ๊ย
เฮ้ยนั่นไง
บ้านผีสิง
นั่นไง
สิง
แบบบ้านผีสิง
พันเฮา
เขาว่ากันว่า
เฮ้ย
map นี้เนี่ยเป็น map ที่หลอนมาก และอุปกรณ์ในฉากก็หลอนสุดๆไปด้วย มาดูกันดีกว่าว่าฉันจะได้เป็นอะไร
อยากเป็น
ฉันอยากเป็นแบบพวกโครงกระดูกหรือไม่ก็แมงมุมขยุ้มหลังคา
เราเป็นผี
อุ้ย
หนูอยากเป็นวิญญาณ
อยากเป็นไดโนเสาร์อ่ะ ไดโนเสาร์ได้ไหม
เดี๋ยวคอยดูนะของฉันเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่อลังการแน่ๆ
ของหนูด้วย
เฮ้ยฉันเป็นคนหา
เฮ้ย
ว้า
อ้าวมีคนมาค้นหา
ฉันอยากเป็นคนซ่อนโถแต่ไม่เป็นไรหรอกนะไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะมันซ่อนไม่เนียนสักเท่าไหร่งั้นฉันให้เวลาพวกนาย20 วินาทีรีบไปหาก่อนที่ฉันจะมองเห็นนายจับตามองอยู่
รีบไปซ่อนตาหาก
เฮ้ยเอาจริงๆนะเหมือนแมปจะใหญ่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเจ๊แป้ง
ฉันจะเอาหน้าชน
โอ้โห ขี้โกงสุดๆ
5 4 3
ขอเวลา3 วันได้ไหม
2 1ลุยเลย โอ้โห
ขอเวลา3วันได้ไหม
นี่นาย3 วันเยอะไปหรือเปล่า
เฮ้ย
จะบอกว่าที่นี่เนี่ยมีโครงกระดูกด้วยนะทุกคนเขาว่ากันว่าไอ้พวกที่แบบว่ามันแบบซ่อนเก่งๆมันจะชอบอยู่แถวๆข้างหน้านี่เนี่ยฉันจะเอาหน้าไถโลงศพไถหลุมศพไปหมด
เจ๊แป้งหนูขอ 20 Robux ได้ปะ
เฮ้ย ทำไม
หนูจะบอกให้ว่ามีคนนึงเป็นอะไร
อะไรบอกมา
เฮ้ย
กุญแจกุญแจ
เฮ้ย
เฮ้ยมีการโอนกันเกิดขึ้นนะ
ฉันบอกเลยนะว่าฉันไม่มีทางที่จะให้พวกนายหลบซ่อนได้อย่างง่ายดายหรอกนะ ในนี้ก็จะเป็นบ้านผีสิงสินะ
<laughs>
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรต่อยต่อย้ต่อยต่อยแถวนี้
โอ สล็อต
อะไร ฉันมองไม่เห็นพวกนายเลยด้วยซ้ำอ่ะหลังบ้านมีใครอยู่หรือเปล่าฮัลโหล
มีหลังบ้าน
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวให้ตายเถอะนี่มันแบบซ่อนแอบแล้วฉันจะต้องมาอยู่แถวแถว
อยู่ในเขาวงกต
เขาวงกตอีกเหรอเนี่ยมีใคร
ฮะ
โอ้
อยู่ในเขาวงกตไหมเนี่ย
ไม่มีจ้า
มี
เฮ้ย เฮ้ยมันดี
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ฉันเห็นฟักทองอันนึงอะเฮ้ยไอ้มันดี
มันเข้าไปข้างในบ้าน
ฟักทองแปลงไทย
ไอ้ไหปลาร้าไอ้ไหปลาร้า
อย่าเข้ามานะ
ปังอย่านะ
เอาปลาเหรอนะ
อย่า
นี่นะมาเป็นพวกของฉันซะดีๆบอกมาว่าพวกมันอยู่ไหน
มีคน
อยู่ข้างบนบ้านครับเป็นฟักทองและกุญแจ
โอเคกันไป ตามฉันมาเราจะไปหามันไอ้พวกที่อยู่ด้านบนบ้านมีคนหนึ่งมันแปลงร่างเป็นฟักทองฉันเห็นมันอยู่
ไอ้คนที่เป็นกุญแจครับ
ใครเป็นฟักทอง
คนเป็นฟักทองเนี่ย
งั้นฉันเหรอ
นะ
ฉันบอกเลยว่านั่นคืออันนี้แน่นอน
นั่นครับนั่นครับ
เก็บมันมา ลูกสมุนข้า
ว่ะ
นู่นครับออกไปแล้วครับผมเองครับท่านขึ้นไปข้างบนเลยครับ
เก็บมันมา ต้องไปเอามันมาส่วนฉันจะขึ้นไปด้านบนเฮ้ยไอ้กุญแจ ไอ้กุญแจฉันเจอมันแล้ว
อะไรอะไรมีอะไร
ออกมา
ไม่สนไม่
มานี่
นี่แน
สน่
เย
โอ้ย
วู
้
โคตรตันเลย้บ้านเนี่ย
เฮ้ยเรายังขาดใครอีกหนึ่งคนนะยังขาดอีกสองคนน่ะ
ไม่น่าอยู่
เราขาดคุณจุ๊บแล้วก็คุณโม่ครับทุกคนจับตามองตอนนี้ของก็จะโดดแล้ว
โอ้ยอะ ไหน
เฮ้ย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 
ดูอยู่
ดูไปดูมาดูดิ
ดูนอกดูนอก
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงชัดเจนดูดิ
เฮ้ยเจ๊แป้งจัดการ
ดูนอก
จับมันได้จับมัน
จัดการ
ไม่
ได้
ไม่
เฮ้ยมันหนีสุดชีวิต
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวคนสุดท้าย
อีกแค่คนเดียวเจ๊
เรียบร้อย
พี่โมคายความลับออกมานายเป็นพวกของพวกเราแล้ว
แป้ง
ผม ไม่รู้อะไรเลย
ตายแต่ตอนนี้เราเหลือแค่40 วินาทีสุดท้ายเราต้องหามันให้เจอไม่งั้นเราจะต้องตายอยู่ใน
ว้าย
ที่แห่งนี้นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เรา
ไม่นะ
ตรงไหน
ตาย
หนูไม่อยากเป็นหนึ่งในหลุมศพพวกนี้อ่ะ
เราตายแน่
เฮ้ยผม
เราต้องเป็นแน่ฮะ
เจอแล้ว
อยู่ไหน
ไหน
เจอทางออกเขาวงกต
โอ้โหพระเจ้าช่วยเอ้ย
พี่โมไร้ประโยชน์
พี่โมดนายไม่มีประโยชน์เอาซะเลย
อ้าว
ไม่ประโยชน์
กุญแจมันต้องอยู่ในซอกอะในซอกไหนสักที่หนึ่งอะ
นี่เจ๊แป้งขึ้นมาข้างบนไหม
โอเคไป
หรือว่า
อันนี้หรือเปล่าอีจะ
คนละห้องไหมคนละห้องคนละห้อง
เราจะคอยดัก
เฮ้ยมันไม่ทันแล้วเวลาหมดแล้ว
ทันอยู่ทันอยู่
มาแล้ว
จุ๊บแจงเปิดเผยตัวมาจุ๊บแจงฟรีฉัน
เฮ้ยโดนฟีด เฮ้ยมันฟีดแล้ว
เฮ้ยมันเป็น
จุ๊บแจงมันฟรีฉัน
กอง
มันอยู่ไหน
โอ้โห
กอง
แช่แข็งด้วย
โอ้โหมันแช่มันแช
มีการแช่แข็งก่อนด้วย
่
มันเป็นกล่องเหรอ
บีจอเอ้ยสว่าง
อีกแล้วนะ
ฉันอยากกลับมาล้างแค้นพวกนายอีกครั้งหนึ่งด้วยด่านที่สว่างที่สุดของแบบนี้นั่นก็คือแมปทะเล
สว่าง เอาดีเอาด
ชายหาด
ี
เฮ้ยสวัสดี เฮ้ย
ดี
เฮ้ยสวัสด
ฉันนี่บอกเลยว่ากลิ้งมันเชียวละ
ี
ขนาดนั้นเลย
ว้าว
ใช่ พวกนายคิดว่าการที่พวกเราแอบอยู่ในที่ที่แบบว่ามันเปิดเผยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้นไหม
น่าตื่นเต้นนะ
ว่า
ตื่นเต้นอยู่นะ
ค่อนข้างตื่นเต้น
ผมว่าน่าตื่นเต้นอยู่
ครับผม
หนูว่าที่ที่อันตรายที่สุดอะก็ยังเป็นที่ที่อันตรายที่สุดอยู่ดีแหละไปหาที่ปลอดภัยเถอะทุกคน
อืม
โอเคจัดไป
มัน
เฮ้ยตอนนี้คนหาออกมาแล้ว
ใช่ออกมาแล้ว
ใครเป็นคนหาอ๋อต้นไม้เป็นคนหาเหรอ
<laughs>
ผมบอกเลยนะว่าการที่คุณเป็นลูกบอลสีเหลืองอยู่ในทะเลเนี่ย
เฮ้ย
อ่าโอเค
อะไรนะ
แต่ถ้าการที่พวกพี่จะเป็นปราสาททรายเนี่ยมันไม่ดีนะ
นายพูดอะไรอย่างนั้นเหรอฮะ นายพูดอะไรอย่างนั้นฉันจะบอกนะว่าการที่นายเป็นถังน่ะสีชมพูเนี่ยมันไม่ได้ทำให้นายรู้สึกปลอดภัยขึ้นเลยนะ
ใครเป็นภาษาชาย
พวกนี้มัน spoil กันเอง
จังหวะนี้พี่ไม้กำลังตามหาอยู่แถวแถวทะเลนะครับเขาเชื่อคำพี่ชะโมได้ยังไงเป็นฉันฉันไม่เชื่อหรอกนะ
ผมจะบอกว่าผมไม่ใช่ถังซะหน่อย
ฉันไม่ได้เชื่อ
เอาเหรอเอ้ยแต่มันมีคนเป็นถังฉันจำได้มันมีคนเคยเป็นถังอยู่
แต่มี คนเป็นถังแต่มีคนเป็นถัง
ใช่
ตอนนี้พี่ไม้ไม่สนใจในการหาเพื่อนเลยเขาหาแต่เหรียญนะครับผม
ฉันเก็บเหรียญอยู่
เขาเก็บแต่เหรียญเขายังไม่เจอใครเลยด้วยซ้ำ
<laughs> ไม่ต้องเจอใครเลยสักคน
ส่วนตัวฉันนั้นก็กำลังมองอยู่ว่ามีใครขยับได้หรือเปล่าเอ้ยใครอยู่แถวละแวกฉันขยับให้ดูหน่อยดิ
ไม่ทำภารกิจเลยนะ
เจ๊อยู่ไหนหนูยังไม่รู้เลยจริงป่ะ
เก็บเหรียญ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย แล้วจะขยับพร้อมกัน
ฉันไม่
เจอ
ทำไม
โอ้
เฉย
สนุกเลยถ้าฉันไม่สนุกแล้วก็เขาไม่มีทางรู้ที่ซ่อนของพวกเราสองคนแน่
เออ เฮ้ยวิ่งเร็วจังเฮ้ย
ตลกอะวิ่งหนี
ไอ้ไม้
แป้ง
อะ
มันมาทางเดียวกันดิวะ
แป้ง
ก็หนีเลยเดียวกัน
แป้ง
ใครก็ได้ช่วยแช่ฟรีซมันทีช่วยแช่ฟรีซมันที
เฮ้ย
หนีมาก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 
แกไม่รอดแน่ไอ้ลูกบอลเหลือง
หนีไปหนีไปลูกบอล
ฉันหนีไปแล้
จำไว้ลูกบอลเหลือง
ว
ไม่จะว่า
ฉันช่วยแกแค่นี้นะ มันเปลือง
มันเร็วมาก
ทำอะไรไม่ได้เพื่อนฉันกำลังเป็นลูกบอลที่สู้ชีวิตฉันกำลังเป็นลูกบอลที่สู้
ตังค์
มานี่
ชีวิตฉันจะอ่ะแฝงตัว
<chuckles>
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไม่เนียนเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห มันสิ้นเปลืองมากเลยพวกนี้
เพื่อพี่สาวจะทำได
คือไม่ แล้วไม่ประเด็นคือคนแช่นี่ไม่ให้จังหวะผมเล่นมุกเลย
้
เอ๊ยอยู่ไหนนะ
ทะเลมันช่างกว้างไกลเหลือเกินอย่าได้พอเธอ
ลอยได้นะ นี่แน่
อ้อยช่วยไปตั้งเยอะ
เรียบร้อย
เอาล่ะฉันขอบอกนายว่าสิ่งที่ฉันเห็นตอนที่ฉันเกิดขึ้นมันมีแพด้วยแพยางมันมีแพยางอันหนึ่งเพื่อน
ทำไมไม่รอด
สีอะไร
มันออกเขียวอันออก
ไอ้อย่างสีอะไร
เฮ้ยพับพับพับจะกระโดดพับจะกระโดด
เขียว เฮ้ยดูให้ดีๆดูให้ดีๆ4 3 2 1เฮ้ยฉันเจอแล้วมันอยู่ตรงฝั่งรั้วทางฝั่งรั้ว
ดังคลื่นแล้วเมื่อกี้ดังคลื่น
มันเป็น ถังสีชมพู
ถังสีชมพูอยู่
มันลงทะเลไปแล้วอ่ะ
ถังสีชมพู มันกระโดดอยู่แถวๆรั้วแต่ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้
ไหนถังสีชมพู ถังสีชมพู
พวกนาย พวกนายอยากรู้ไหม
เรียบร้อย
เฮ้ย
ไงมันรอดออกมาได้
ไม่นะ เนรคุณ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แล้วประเด็นคือสายตาของเราเนี่ยทั้งสามคู่เนี่ยแกจับได้แค่ถังสีชมพูเนี่ยนะ
ใช่
เนรคุณ ไม่น่าช่วยเลย
เขายังวิ่งเก็บเหรียญอยู่เลย
เฮ้ยพี่โมไปดักข้างหน้าไปดักข้างหน้ามันอ้อมแน่มันอ้อมแน่
ไม่เราต้องโอบล้อมมันมี
มันอ้อมเลยฉันอ้อมอยู่ฉันอ้อมอยู่ฉันอ้อมอยู่
ทางตัน
แหม
เอ้
แน่แน่
ตื่นตื่นตื่น
เฮ้
อ้า
ย
ย
ย
ปางมีเบาะแสอะไรปะ
ไม่มีหรอกไอ้พวกเนรคุณ
เอาล่ะทุกคน
เฮ้ยผมเจอ
มองนะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ
แจกแล้ว
ไอ้ถังชมพู
เฮ้ยฉันไม่รู้ว่ามันมีถังสีชมพูถึง2 อันเลยอย่างนั้นเหรอ
ถังอยู่แล้วเหรอ
เย
โอ้โห
เฮ้ย้
เหลือ
รอ
คนเดียว
แค่แพ
บอกมาที่
กิจ
ยางแล้วสินะ
ซ่อนของพี่กิตอยู่ไหน บอกมา
ไม่รู้
แพยางฉันว่า
ผมเหรอ
เฮ้ยหนึ่งนาทีแล้ว
แพยาง แพยาง
ผมไม่ได้แพยางผมเป็นห่วงยาง
ฮะ
ห่วงยางเหรอ
ห่วงยางสีฟ้า
ห่วงยางยังมีรู้เราเมื่อไรอยู่จะมียาง
จะมีใจ
เฮ้ยฉันว่าไม่แน่นะไม่แน่พี่เกดอาจจะเป็นห่วงยางตั้งเดตรงนี้ก็ได้แบบเยอะๆอะ
ได้
อย่างนั้นเหรอ
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆ
ผมยีอยู่
ตอนแรกหนูก็ไปเนียนกับถังอยู่นะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้นี่ตรงนั้นเรามันเนียนนี่คือได้เลยนะ
ได้เมื่อกี้หนูเนียน
นั่นเลย
ได้โดนจับอ่ะได้โดนเขาจับอ่ะมันไม่เนียนอ่ะ
อยู่
นี่
เนียน
ว้าว
เฮ้ยคนชื่ออี
ผมจะบอ
ไหนวะนี่
วานเนียนเกินอ่ะบอกแค่
กว่า
เฮ้ย
นี้
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟิตทำไมอ่ะ
เฮ้ยช่วยด้วย
พี่ทำไม
เขาวิตกจริตแน่นอนเขาวิตกจริตเขาอยู่ตรงไหนสักที่
หนูว่าเขาต้อง
เออเขาตกจริตอ่ะ
เกือบโดนแล้วล่ะ
ห่วงยางแล้วยังไงห่วงใยใครหรือยัง
เฮ้ย
ผมห่วงใยทุกคน
ห่วงยางยังมีรู
คือจะบอกว่ามุมผมเนี่ยผมเห็นทุกคน
10วิแล้ว 10วิแล้ว
ผมเห็นทุกคนเลย
แต่ว่ารูหูก็มีรูเหมือนกัน
แป้ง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 หันหลังหันหลังหันหลังหัน
อยู่ไหน
เฮ้ยเจอแล้ว
หลัง
หันหลัง
นี่ไงเขาบนป้ายป้าป้าเนี่ยป้าป้าข้างบนเลยดูดิ
โอ้
ได้เหรอ
โอ้โหโคตรเด่น
โอ้โห
ขึ้นยังไงน่ะ
โคตรแย่
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
มันไม่มีใครเห็นได้ยังไง
แบบนี้เขาเรียกว่าจุดใต้ตำตอ
อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอได้
จุดพอตำใต้
มาดิมาดิ
โอ้คนหา
พวกเรา
มาดิมาด้วยกันมาด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
เฮ้ย สไตร์สไตร์
เฮ้ยคำถามคือ
นี่
เราเป็นไอ้นี่หมดเลยเหรอ
นี่นี่ทุกคนมายืนด้วยกันดิมายืนด้วยกัน
พวกเราเป็นไอ้นี่กันทุกคนเลยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดี
เราต้องกระจายตามจุดต่างๆเพื่อนโอ้โห
เอา
โอ้โห โอ้โหไอ้
โอ้โห
โหมีคน
ปางโคตรแย่
มีคน
อะไรวะเนี่ย
ใหญ่เลย
เอาล่ะ
โอ้โหสงสารคนหาบ้างครับผม